Stress ที่เกิดจาก force ก็คือรูปซ้ายมือล่างนี้นะครับ ก็คือ force ก็มี 3 แกนนะครับ ที่เขาแยกให้ครับ fx fy fz นะครับ fx เนี่ยก็คือเป็น stress ที่เป็น tension นะครับ ก็จะมีค่าคงที่ตลอดหน้าตัดนะครับ ส่วน fy กับ fz เนี่ยเป็น stress ที่ขนานกับ หน้าตัดนะครับ ก็จะเป็น shear นะครับ shear เนี่ยก็จะมี ค่ามากสุดที่บริเวณ ตรงเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ที่ลากมาตั้งฉากกับ center line นะครับ บริเวณนี้นะ shear จะมากสุดบริเวณนี้นะครับ ถ้าตัดปุ๊บไปเงี้ย ตรงนี้จะมากสุด บริเวณนี้จะเป็น shear ที่น้อยนะครับ คือจะไม่ linear นะครับเนาะ โอเค คราวนี้มาดูโมเมนต์บ้างนะครับ โมเมนต์ก็อย่างที่ว่า โมเมนต์ก็จะมีbending moment นะครับสองแกนนะครับ แล้วก็มี torsion ก็คือ my mz เนี่ยเป็น bending moment นะครับ ก็จะมีลักษณะ เหมือนที่บอกไปก็คือจะมี max กับมี min ก็คือมี tension กับมี compressive นะครับ เกิดขึ้นที่ผิวเหมือนกันนะครับ บริเวณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราบิด my ไปนะครับ บริเวณนี้จะ max บริเวณนี้จะ min นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น twist นะครับ twist จะทำให้เกิด shear นะครับ ก็จะเป็นคงที่ตลอดหน้าตัดก็คือเป็น shear ตัวนี้ นะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็น stress ที่เกิดจาก force และก็โมเมนต์นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดู detail กัน นะครับ force moment เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากพวก thermal expansion weight wind earthquake นะครับ แล้วก็ external หรือว่า internal load นะครับ ที่กระทำนะครับ บางทีก็เกิดจากหัว equipment เองที่มันยืดอะนะครับอยู่ๆ operate ปุ๊บมันก็มีค่ายืดเลยนะครับ อันนี้คือเกิดจาก external load ที่มากระทำนะครับ หรือบางทีก็คนเหยียบก็ได้นะครับนะ โอเคนะครับอันนี้มาดู stress เนื่องจาก force นะครับ stress เนื่องจาก force เนี่ยเราก็อย่างที่เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูไปก็จะมีFS ก็คือ shear force นะครับพอเราแยกแรงออกมาเนี่ยที่กระทำมันก็จะมี 2 ชนิดก็คือมี shear force กับมี normal force ก็คือ axial นั่นเองนะครับ axial คือดึงตามแกนนะครับ คือ normal force FA นะครับ ส่วน shear force เนี่ยก็คือขนานกับระนาบนะครับ อย่างเช่น FY กับ FZ ตัวนี้นะครับ เป็น shear force ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับสองตัวนี้ shear force คราวนี้ FY กับ FZ เป็น shear force เหมือนกันเนี่ยเราก็จะรวมเป็นแรงเป็น force รวมตัวเดียวนะครับ ก็คือFY กำลังสองบวก FZ กำลังสองก็ให้เป็น shear ตัวเดียวนะครับ เพื่อจะเอามาหา หาร area แล้วเป็น shear stress นั่นเองนะครับ สังเกตนะครับstress เนื่องจาก force เนี่ยมันก็คือถ้าเป็น shear เนี่ยมันจะไม่ยูนิฟอร์มนะครับ เขาจะไม่ยูนิฟอร์มก็คือมันจะเป็นคล้ายๆ parabolic นะครับแต่มันจะ max สุดที่บริเวณนี้นะครับ ถ้าเกิดเฉือนไปทางเนี้ย เฉือนขึ้นบนไปเนี่ยจะ max สุดตรงนี้ ถ้าเฉือนมาทางเนี้ยปุ๊บก็จะ max สุดบริเวณนี้ คือ max สุดบริเวณ ขอบผิวที่ลากมาตั้งฉากกับcenter line ตรงนั้นแหละ max สุด นะครับเนาะอันนี้เกิด max FY เกิด max ตรงนี้FZ เกิด max ตรงนี้ แต่ทั้งสองตัวเนี่ยรวมกัน นะครับพอดึงไปงี้ปุ๊บมันจะเกิด max บริเวณเนี้ย นะครับ เราลากเส้นตั้งฉากเนี่ยกับอันเนี้ยแล้วก็วิ่งไปที่ขอบมุมใดมุมหนึ่งเนี่ย เราจะได้ max ตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับเนาะ โอเค นะครับ นะคราวนี้เรามาดูครับ shear max shear xy max เราเนี่ยที่เรารวมแรงมาแล้วเนี่ย นะครับ shear fy max เราเนี่ยมันเท่ากับ2 fy ส่วน a ก็คือ2 shear y อ่ะนะครับ เนี่ยนะ ครับ shear x y ก็คือ shear x y เนี่ยคือ shear ที่พุ่งไปทางแกน y นะครับ shear ที่พุ่งไปทางแกน y นะครับ shear x y เนาะโอเค อันนี้เป็นเขาเรียกว่า notation เฉยๆนะครับ โอเค นะครับ คราวนี้มาดู normal force บ้างนะครับ เมื่อกี้เราดู stress ที่เป็นshear force ไปแล้วนะครับ ก็คือเป็น shear stress นั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูตัว normal force บ้าง normal force ก็ธรรมดาครับ ก็คือ โปรไฟล์ของ stress ที่เกิดขึ้นจะคงที่นะ ตลอดหน้าตัดที่เราดึงถูกไหมครับเนาะก็คือเป็นเอา fs เนี่ยก็คือ fx เนี่ย หรือว่า fa เราเนี่ย หารด้วย a เลย จบเลยครับ ก็คือเป็น stress ที่เป็น normal stress ที่เกิดจาก force นั่นเองนะครับ คราวนี้ก็สรุปได้ว่านะไอตัว stress ที่เป็น normal เนี่ยS longitudinal ที่เป็น force เนี่ยคือ fa ส่วน a นะครับ ส่วน shear force นะครับ ก็จะเป็น2 fs ส่วน a นะครับ s นี่คือตัวนี้นะ ตัว fy กำลัง2บวก fz กำลัง2ถอด square root นะครับ คราวนี้พื้นที่ area A ก็คือ2 pi r mean คูณด้วย thickness นะครับเนาะก็คือ area บริเวณเนี้ย area ท่อนี่แหละ นะครับ เนาะ area ท่อมันหาได้สองอย่างนะหาแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย2 pi r mt กับอีกอันหนึงก็คือเราเอาR นอกใช่ไหมกำลังสองลบ r ในกำลังสองคูณพายก็ได้เหมือนกันครับ เดียวกันนะ โอเคนะครับ คราวนี้ไอตัว stress ที่เกิดจาก force เนี่ยตัวเนี้ยถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับตัว stress ที่เกิดจาก bending เนี่ย มันจะน้อยกว่าค่อนข้างมากนะครับ น้อยกว่าค่อนข้างมาก นะ เขาก็เลยไม่พิจารณาใน B 3.3นะในการทำงานของเรานะ เราก็เลยไม่พิจารณาไอ้สองแรงเนี่ยไอ้สอง stress ที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาไปรวมด้วย เพราะว่ามันน้อยกว่า bending มากเวลาเทียบ นะครับคราวนี้หลังจากที่เราได้ stress เนื่องจาก force แล้วเนี่ยคราวนี้เรามาดู stress เนื่องจากโมเมนต์บ้างนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ stress ที่เกิดจากโมเมนต์โมเมนต์ก็มีสองอย่างนะ ก็คือมี bending moment กับ torsion moment นะครับเนาะ bending moment ก็คือ my เหมือนกันนะครับ รูปนี้เนาะก็เป็น my กับ mz นะครับ ก็เป็น bending ทั้งสองนะครับ เราก็รวมกันนะครับ เป็น bending รวมก็คือเอา my กำลังสองบวก mz กำลังสองธรรมดานะ รวมกัน เพื่อจะเอาไปหารMC ส่วน I ที่แบบตัวเดียวนะ แต่อันจริงเราคิดแยกก็ได้นะ คิด my ตัวหนึ่งหาร mz ตัวหนึ่งหารก็ได้นะ แต่นี้พี่รวมให้ง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นชนิดเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น mt นะครับ m รวม m total นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ m total m รวมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ mx ตัวนี้ก็จะเป็น twist นะครับ twist จะทำก็ก่อให้เกิด shear นะครับ มีค่า Constant ตลอดหน้าตัดนะครับเนาะโอเค นะครับคราวนี้เราก็มาดูนะครับจาก stress ที่เกิดจาก bending ที่เรารู้กันมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ MC ส่วน I เนาะ MC ส่วน I I ส่วน C ก็คือ Z นะครับ ส่วนใหญ่โค้ดเนี่ยชอบใช้ Z นะครับเพราะตัด C ออกก็คือพยายามทำให้มันง่ายสุดลดรูปนั่นเองนะครับ ก็ stress bending ที่เกิดรอบแกน y ก็คือ my ส่วน z stress bending ที่เกิดรอบแกน z ก็คือ mz ส่วน z เหมือนกันนะครับ z ก็ตามสูตรนี้ นะครับ อันเดียวกับที่เราพี่ derive มาก่อนนั่นเนี่ยครับเนาะคราวนี้เราจะมาหา stress ที่เกิดจาก bending รวมนะครับ ก็คืออย่างที่พี่บอกอ่ะก็เอาโมเมนต์รวมตรงเนี้ยครับหารด้วย z อันเดียวกันเนาะหรือว่าเราใช้bending y กำลังสองบวก bending z กำลังสอง square root ก็ได้นะครับอ่ะอันเดียวกัน โอเคครับ คราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่งคือ stress ที่เกิดจาก torsion นะครับ torsion ในที่นี้ที่พี่ยกตัวอย่างเนี่ยก็คือ mx นะครับ mx เนี่ยก็คือ mt เป็น m torsion นั่นเองนะครับ จะก่อให้เกิด stress ที่เป็น shear stress นะครับ เนาะเวลาเรามารวมกันเนี่ยคำว่า bending stress shear stress เนี่ย shear กับ bending เนี่ยมันมารวมกันเฉยๆไม่ได้นะ ในทาง algebraic อ่ะก็คืออยู่บนบวกปุ๊บอย่างเงี้ยไม่ได้นะ นะครับเนาะมารวมกันไม่ได้นะ มันก็เลยจะมีชื่อเป็น bending stress กับเป็น shear stress นะครับเนาะเวลาเราไปเอาไป evaluate ระบบท่อที่มัน damage เนี่ยเราต้องแยกสองตัวนี้ออกจากกันนะครับเนาะ โอเค อ่ะมาดู twist นะครับ twist ที่ก่อให้เกิด shear stress เนี่ยครับ ก็จะมีค่าเท่ากับMT ส่วน Z ที่เป็น polar นะครับ ก็คือ MT ส่วน 2 Z ที่เป็น Cartesian นั่นเอง นะครับเนาะอันนี้คือ shear นะครับ โอเค Basic stress สำหรับ piping ก็จะประมาณนี้นะครับ